I am your father.
What the fuck?
Hello.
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 เสียงอะไรอะ
โอ้
What's your name? What's your name is?
Me?
Yes. What's your name?
Win.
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 My name Baba Boy.
Your name Baba Boy.
มาบวย
เสียงมิดนะ
ตาบอดให้ เฮ้ย
ขาหักหนึ่ง
ตายตายหนึ่งตายหนึ่ง
ไปหลัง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 
เป็นหัวเหรอ
ใช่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 
โอ้ยโอ้ย
กูไปกูไป
ข้างบนเลยข้างบนเลย
มันขึ้นไปไม่ได้ เฮ้ย
เฮ้ยเอ้ยพี่มันจะตาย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 พี่
มันไปไม่ได้
พี่มันจะตาย
เจ็บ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 
Oh my god, so close. เดี๋ยวนะโอ้ Sentinel สามตัวคงมีกูว่าแล้วทำไมมันเข้ายาก
แง่ละไอ้
กู
บอกให้
สังเกต
พี่บอกให้กว่า Sentinel มา
พี่ผมอยู่นี่พี่ผมอยู่นี่ ผมอยู่ไกลจากพี่มาก
โอ้ยแฟดเต็มกล้องเลย
โทษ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 
นายซื้อ
นั่งอยู่นี่
โอ้ my god
ดู
ตรงนี้หนึ่งตรงนี้สอง
โอ้โหมี
สาม
มีเต็มไปหมดเลยมีกับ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 วอจะแตกแล้ว
เขาเลยไป
ไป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 พี่อาร์มพี่อาร์มยิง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 สวยพี่
เดี๋ยวบอยแตก
One enemy remaining.
ตายตาย
เอ้ยอีกตัวเดียวแท้ๆ
นายซูนายซูนายซู
เคเจียวเคเจียว
ดีใส่
โอ้ sorry ไม่นะ
Oh no, it's okay, it's okay.
ไปวะ
I know you
มามามา
ไอ้เอ๋ยพอเซ็ตนี่ไปนั่นเซ็ตนู่นไปนี่
ตรงนี้
What the
มีมิดเหรอ
อะไรอะ
ข้างบนปะ
เจโกเอเจโกเอวิ่งผ่านมิดไปละวิ่งผ่านมิดไปเอละ
เดี๋ยวนะพี่
ไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วมันว่ากลับแล้ว
Spike down A.
เดี๋ยวนี้เหลือ
หนึ่งตัวอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โอ้ my god
ตีมันพี่
โอ้ยโอ้โห Help me
เอ็ดอสัตว์
Sorry.
Sorry, sorry, sorry.
วิน
Yep.
You say โอบักแตงโม
What's that?
It's not a bad word. It's just a fruit.
Mango.
ตัว
One more.
โอ้ยโดนไฟ
Wallbang, but why not die?
เหรอโอ้
You scared me, Yoru.
Sorry.
อะไรเหรอ
ไหนวะ
มีเสียงอ่ะ
โอ้ย sorry.
The brim.
Spike planted.
อะไรนัวกันชิบหาย
มันแบกแบกแบก
Not you, not you. โอเค
เก็บเอาไปเตอร์
Nice.
เก็บเอาไปเตอร์ผมเลยนะ เก็บเอาไปให้หน่อยพี่ ในรูพี่ในรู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 พี่
เกือบสวย
อ่าขอบคุณครับ
ไหนใครจะเอา
นี่นี่ผม
โอเค
Pegang full net.
หนึ่งตรงนี้สองตรงนี้
เราไปพลังแห่งออเปอเรเตอร์ของผมเอง
สี่โอ้
Oh my god.
บาบาบุย
มาบอย
Baba boy.
โอ้โหมีตัวนึงเออสองตัวสองตัว
โอ้ยเวเนย
เดี๋ยวรู้ยังอยู่
โอ้ไม่กด
You scared me.
หลังเขาเยอะเลย
Can you คิวจอยน้องน้องน้องเขาชื่ออะไรวะ
น้องเขาชื่อวิน
วิน
What?
เออเอา
Nice try.
เอเอเออ้าว
กันมาเยอะเอาพีโดนคน
อัมมติกะตู
รออยู่รออยู่
One enemy remaining.
Nice.
Nice sis.
Piper, you won't die?
Imagine if I died.
Kidding. I'm just kidding.
ตาพี่
ดูให้ดูให้เช็คเช็คขวาให้เช็คขวาโลก
โอ้ยโอ้ย
ใครชวนเอาแต่
อุ้ยโอ้โหมันแฟนทอม-40
ไป
CT อยู่
Michael Joey, not
ไม่ใช่ดี
โอ้ไม่
โอ้
โอ้โน
นี่ไง
What the fuck?
อันเนี้ยนะ
โอ้สวยมากเลย
อันนี้มือผมอะนะ
ใช่ใช่โอ้โอ้ skin ว้าว skin
ว้าว Yoru, can you speak Japanese?
อ่า
Yoru, can you speak Japanese?
อ่า
พูดอะไรนะ
ชินซูซาซาเกโอ
ภาษาเกโย
ตัว
Heaven
ทางขวามือพี่
Heaven Heaven
เห็นไหมหัวน่ะ
One enemy remaining.
Wait,
ซ้ายมือลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว
ชินเน่
Nice.
อยู่ไว้หมู่
อยู่ไว้หมู
สวยโม
อยู่ไว้หมู่ What is the spike?
จะไปอยู่ใส่อะลงอีกแล้วลงกดเปิดมาอีก
นี่พี่
ยืนชิว
Heaven
ยืนชิวชิว
พี่บอยทำงาน
Go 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 go.
บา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 นานา
What the heck?
I like minions.
Wait, where the Yoru?
No.
โอ้
Wait.
อุ้ยพะนะ
Yeah.
อ๋อ
Nice.
อ้าว
Easy.
Oh, GG.
ว้าว ว้าว เก่งจังเลย
เย่ finally นี่แหละที่